บ่ เมียนอยู่บ่เฮ้ยนี่ ครับพี่น้องผม ตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ก็พามาหาตึกแหอีกแล้วครับผม อากาศเริ่มร้อนแล้วครับ ไม้ก็จะเป็นห้วยน้อยๆนี่ครับ นี่มากับเซียนกอบสองคนครับมื้อนี้ อ้าวกัดด่างเรียบร้อยแล้วครับ เอ่อเซียนกอบวานแห ไปบาทหนึงแล้วนี่ปลาขาว ไม้นี่ก็ไม้โอ้โอ้โอ้ลงแล้วลงแล้ว ไม้ก็เป็นไม้ ปลาขาวคือเก่าแหละครับผม ปลาขาวโตบ่ค่อยใหญ่ครับผม เอ่อกัดด่างสองฝั่ง ไก่เติบครับผมโอ้อีกอันหนึ่งผู้ อยู่คุณครับ สองคนครับผมจักที่เป็นยังไงบุ ไม้นี่ก็ เขาเจ้ามาไล่หลายเทื่อแล้วครับผม เขากับมาซ้ำที่เก่าเขาเจ้าจักจักที่เป็นยังไงหากินแรงครับผมตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วครับ เดี๋ยวหาปลาไปกินแรงกัน เดี๋ยวเฮ็ดน้ำปูแหน่จังหน่อยครับผม เพื่อปูเพิ่นให้มันครับ เว้ยลูกหลานมาหาอยากหากินขอให้มันมาเด้อได้ปลาไปอยากกินปกปักรักษาอย่าได้เป็นที่ส่งขอให้มัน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 ครับ เอ่อมื้อนี้ออกมาสายครับผมบ่ายแล้ว เดี๋ยวเฮาสิมาหาปลาไปกินแรงครับผมมาลุ้นซอยกัน สิหมานบ่ สิได้ปลาไปกินแรงย้อนบ่ เอ้าจังใดก็ขอ <laughs> ขอรับเศษปูเนี่ยจังหน่อยครับผม อ้ายอืมจวดเป็นจวดครับผมไปลุ้นซอยกันครับ เดี๋ยวสิให้เส้นกอบเล่นแหทีครับผม ส่วนผมนี่ที่ จอบบอนเอาพวกปลาคอปลาดุกครับมา เมียนอยู่บ่เฮ้ยนี่ โอ้ว่านแหกันเลย ภาวนาอย่าออกแหเด้อ สู้ป่าใหญ่ในแหครับ เสียงมันแรงครึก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 อยู่ <laughs> แต่ว่าดินนี่แข็งเป๊กครับผมดินแก่นแห้ง จักซี่จักไดบุยู่ตีนเขาแล้วครับผม แต่ว่าบ่รู้สิเอาอยู่บ่บุ ต้องมาลุ้นเบิ่งครับผม
นำคนที่จะอันนั้นเนาะ
มันไฟจาดลงมาทั้งผีแล้ว ตอนมันที่ต่ำหินครึกๆแล้ว โอ้ยจะว่าออกเลยเถอะ
ยังหาจอบยาก <laughs> เพื่อสิเห็นนะแบบนี้
ซึ่งซูซี่บอน อืม มาขึ้นสองสั่น คือบ่เห็นแล้วนายนี่ว่าออกเลยเถอะเว้ย
เยอะ
กูเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
อ๋อใช่
คือบ่ได้ไงบ่ได้วะ ไปทางไหนแล้วบุ
สิเฮียงกระกระโดแท้
ทางไหนแล้ววะ ไม่เหยียบนี่นี่นี่โอ้ยไง
เนี่ยบ่
เดี๋ยวแล้วโอ้ยบ่ได้ไงบ่ได้
นี่สองตัว
ปะโด
ฮะ
ปะโด
มาแต่ใส่
เข้ามาอยู่มันก็ตามครึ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  ปะโดหรือไปจนวะ
โยมีแต่ปลาโดแล้ว
หัวมันเหลี่ยมๆไหมเขาสิว่าปลาดุก <laughs> คือปืนมันก็เป็นหมึกเมือกวะ มันสิตายวะหือ มันเหย่าแล้วมันสิตายวะ ตัวปะไง
เฮียงกระ
สองสามขีดนี่เขาว่าอยู่มันคือต่ำครึครึครึปลาดุก เอ๋อปลาคอวะ
เอาปลาโค
หัวมันเหลี่ยมวะ โอ้เขาเรียกว่าปลาดุก ตัวซ้ำนี่แหละที่เข้านั่นอยู่
โอ้ยแต่มันมันบ่มานทะเนาะมัน
มาแล้วครับผมเมื่อยแอเลยครับผม บอมันปะได ว่าหากินแรงนี่แหละครับผมสองคนได้ซ้ำนี่แหละ อันนี้ปลาคอครับผม นี่ ได้ซ้ำนี่แหละเอ้าว่าหากินแรงกะ <laughs> พอได้แล้วแรงเมื่อยแหละอาจจะบ่ได้หาคลิปเต็มที่ไปได้ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเมื่อยแล้วครับผมมาคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ